สวัสดีจ้าพี่น้องจ้าวันนี้ก็มาเจอกับยายตุ๋ยอีกแล้วจ้าวันนี้ยายตุ๋ยก็มาเก็บผลไม้เหมือนเดิมจ้าพี่น้องจ้า แดงเยอะแล้ว ผลไม้ยายตุ๋ย เพียบเลยพี่น้อง วันนี้ยายตุ๋ยก็จะมา คุยกับพี่น้อง เพราะว่ายายตุ๋ยมี พี่น้องบางท่านเขียนมาถามยายตุ๋ยเนาะว่า ต่างประเทศไม่ทำงาน สามีก็ป่วย แล้วเอาเงินที่ไหนใช้ ก็มี FC ถามมาเนาะพี่น้อง ยายตุ๋ยก็จะมา เล่าให้ฟัง ก็จะมาเก็บผลไม้ไปด้วยพี่น้อง <laughs> ผลไม้ยายตุ๋ยแดงเยอะแล้วพี่น้องจ๋า ทุกคนก็ ต้องทำงานเนาะพี่น้องเนาะก็คือส่วนมากอะต้องทำงานแต่ก็มีบางส่วนที่ไม่ทำงานเพราะว่า รัฐบาลดูแลพี่น้อง มันก็มีหลายอย่างนะพี่น้องที่ เขาสามารถที่จะไป ขอให้รัฐบาลช่วยเหลือเขา อย่างพวกที่เขามีปัญหาเรื่องสุขภาพ ทำงานไม่ได้ มันก็เคลมได้หลายอย่างอะพี่น้อง เนาะก็คือที่ยายตุ๋ยก็จะที่ยายตุ๋ยเล่าให้ฟังว่าคือส่วนมากกับพี่น้องเขาก็ต้องทำงานกันเนาะ แล้วก็ ยายตุ๋ยเนี่ยไม่ได้ทำงานจริงๆแล้วยายตุ๋ยก็เคยทำงานแหละเคยทำ4 ชั่วโมงทำพาร์ทไทม์ แล้วยายตุ๋ยก็เลยออกจากงานมาดูแลพ่อใหญ่พี่น้อง มาดูแลพ่อใหญ่แล้วทีนี้พ่อใหญ่เขาก็ไม่ได้ทำงานเพราะว่าพ่อใหญ่ จริงๆแล้วพ่อใหญ่คือเขาไม่เคยไปทำงานที่ไหนคือเขาทำงานของตัวเองอะพี่น้องคือก่อนหน้านั้นเขาก็ ทำงานที่ฟาร์ม <coughs> เขาก็ทำงานเขาเอง เขาไม่เคยไปรับจ้างที่ไหนเนาะพ่อใหญ่ ก็คือเป็น self employed พอหลังจากที่เขาไม่ทำงาน ที่ฟาร์มเขาก็ พ่อใหญ่เขาก็มีแฟลตของตัวเอง มีแฟลตให้เช่าพี่น้อง มีแฟลตให้คนเช่าก็คือเงินที่ยายตุ๋ยได้ใช้อยู่ทุกวันนี้ก็คือ เงินค่าเช่าแฟลตพ่อใหญ่จ้ะพี่น้องจ้ะ ก็คือพ่อใหญ่แกไม่ได้ทำงาน ยายตุ๋ยก็ไม่ได้ทำงานก็พี่น้องก็ถามมาเนาะว่าค่าใช้จ่ายมีอะไรบ้าง ค่าใช้จ่ายนี่เยอะพี่น้องเพียบเลย เริ่มตั้งแต่ค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับบ้านพี่น้องทุกคนก็ต้องเสียภาษีเนาะภาษีที่อยู่อาศัยพี่น้องจ๋าคือทุกคนจ่ายหมดจ้ะพี่น้องไม่ว่าจะเป็น เช่าบ้านอยู่หรือว่า บ้านตัวเองแต่ การเสียภาษีมันก็ลดหลั่นกันไปตาม ลักษณะของบ้านเนาะบ้านถ้าเป็นแฟลตก็เสียน้อยหน่อยก็นี่แหละภาษีก็แพงพี่น้องภาษีแพงค่าใช้จ่ายทุกสิ่งทุกอย่างแพง ค่าใช้จ่ายหลายอย่างพี่น้องแล้วก็การเสียภาษีอย่างที่ยายตุ๋ยบอกอันนี้ก็คือภาษีเกี่ยวกับที่บ้านที่เราอยู่เนาะคือภาษีตรงนี้เป็นภาษีส่วนกลางพี่น้องสำหรับ พวก ดับเพลิงพวกพยาบาลพวกการรักษาพยาบาลพวกหมอพวก เกี่ยวกับตำรวจอะไรพวกนี้สาธารณะทุกสิ่งทุกอย่างพี่น้องถนนหนทางไฟเฟยอะไรพวกนี้แหละก็คืออันนี้ก็คือภาษีที่ยายตุ๋ยว่าเป็นภาษีบ้านนะเนาะพี่น้องแล้วก็ภาษีอีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นภาษีที่เราภาษีรายได้ที่เราทำงานนะพี่น้องเราทำงานก็มันก็มีอยู่หลายระดับเนาะคือคนที่รายได้ต่ำกว่า 12,570 ประมาณนี้คือไม่ต้องเสียภาษีพี่น้องเพราะว่าต่อปีนะที่ยายตุ๋ยพูดถึงคือ 12,570 ปอนด์ เนี่ยคือต่อปีถ้าเกิดสมมติว่าใครได้ต่ำกว่านี้คือไม่ต้องเสียก็คือตั้งแต่ 12,571 ปอนด์ถึง 50,000 เท่าไหร่ก็ไม่รู้เนี่ยประมาณนี้แหละก็คือ เสียอยู่ 20% นะพี่น้องแล้วก็จาก 50,000 ขึ้นไปถึง 150,000 อันนี้ก็คือเสียอยู่ 40% แล้วก็คนที่ รายได้ สูงพี่น้องคือ 150,000 ขึ้นไปเสีย 45% อันนี้ก็คือเป็นเรทที่สูงสุดนะพี่น้อง เรทสูงสุด แล้วทีนี้พ่อใหญ่เขาก็เป็น self-employed พี่น้องคือเขาก็เสียอยู่ 40% คือพ่อใหญ่เสียภาษีให้รัฐบาลเนี่ย 40% นี่แหละที่ยายตุ๋ยบอกว่าการใช้จ่ายที่เนี่ยมันแพงค่าใช้จ่ายที่เนี่ยมันแพงพี่น้องค่าภาษีเขาก็เก็บไปเยอะน้องแม้แต่ เรื่อง ทีวีเนี่ยเราก็ต้องจ่ายเงินนะพี่น้อง ดูทีวีทุกบ้านเนี่ย ก็ต้องจ่ายเงิน ค่าดูทีวี175 ปอนด์ต่อปีหรือไงนี่แหละยายตุ๋ยไม่แน่ใจเพราะว่าเมื่อก่อนนี้คือ ถ้าใครไม่จ่ายเงินตรงนี้ก็ดูทีวีไม่ได้นะ เมื่อก่อนนี้คนที่อายุ75 ปีขึ้นไปนี่เขาจะให้ดูฟรีพี่น้องพ่อใหญ่ก็ได้ดูฟรีอยู่ประมาณ2 ปีมั้ง หลังจากนั้นเขาก็ กลับมาเก็บเงินอีกเหมือนเดิม คือทุกคนต้องจ่ายอ่ะพี่น้องจ๋าถ้าเกิดไม่จ่ายก็ดูทีวีไม่ได้แต่จริงๆแล้วยายตุ๋ยก็ไม่เคยดูทีวีหรอก ดูแต่ ในคอม น้ำเยอะมากพี่น้อง ที่มือยายตุ๋ยน้ำเล็กๆ ค่าใช้จ่ายของแต่ละบ้านก็ไม่เหมือนกันนะพี่น้อง แต่ของยายตุ๋ยนี่ส่วนมากจะเป็นเรื่องอาหารการกินจ่ายเครื่อง จ่ายเรื่องอาหารการกิน เพราะว่ายายตุ๋ยไม่ได้ไปเที่ยวไหน คือบางบ้านนี้บางคนนี่เขาก็จะมี plan ของเขาเนาะว่า ต้องไปเที่ยว ปีหนึ่งกี่ครั้งกี่ครั้งเขาวางแผนเอาไว้ แต่ยายตุ๋ยนี่คือ ตรงนี้ก็คือตัดไปเลยเพราะยายตุ๋ยไม่ค่อยได้ไปไหนอ่ะพี่น้อง ส่วนมากก็เป็นค่าอาหารการกิน เสื้อผ้าที่ยายตุ๋ยก็ไม่ค่อยได้ใช้ ไม่ค่อยได้ซื้อเสื้อผ้านี่คือนานๆทีจะซื้อพี่น้องยายตุ๋ยไม่ค่อยได้ซื้อเสื้อผ้า แล้วก็พวก ยารักษาโรคอะไรพวกนี้ก็คือรักษาพยาบาลก็ฟรีเนาะพี่น้องเนาะ รักษาพยาบาลฟรีแต่เวลาถ้าเกิดหมอสั่ง ยาให้ไปซื้อยาอย่างเงี้ยยายตุ๋ยกับลูกสาวนี่ต้องจ่าย แต่พ่อใหญ่นี่ไม่ต้องจ่าย เพราะว่าอายุถึงกำหนดที่เขาให้ฟรีแล้วพี่น้อง แต่ยายตุ๋ยต้องรออีกนาน ก็ค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับการซ่อมบำรุงทุกสิ่งทุกอย่างพี่น้อง แพง ค่าแฟลต ทำนู่นทำนี่ก็ต้องจ่ายตังค์ จ่ายเงินเยอะ ภาษีเขาก็กินเยอะพี่น้อง ภาษีเก็บไปเยอะ คนที่ทำงานน่ะ จะเสียดายเงินค่าภาษีเนี่ยพี่น้อง ภาษีกินเราไปเยอะ ได้มาก็จ่ายไปพี่น้องเพราะว่า <coughs> ค่าภาษีมันแพง เราได้ 60% เขาเอาไป 40% คิดดู แพงมากภาษี น้องก็ถามมา ก็อยากจะรู้ว่ายายตุ๋ยอยู่ยังไงเนาะก็ขอบคุณมากๆนะคะที่เป็นห่วง ยายตุ๋ยไม่ทำงานกับพ่อใหญ่ไม่ทำงาน ก็ พอได้กินกับเงินแฟลตนี่จ้ะพี่น้อง เมื่อวานยายตุ๋ยก็มาเก็บนะพี่น้อง เก็บบันละตะกร้าเนี่ยตะกร้าสีส้มยายตุ๋ยเนี่ย น้ำที่มือยายตุ๋ย ก็นี่เลยจ้าพี่น้องจ้ายายตุ๋ยก็มา ตอบคำถามสำหรับ เพื่อนๆที่ถามมาว่ายายตุ๋ย ไม่ทำงานพ่อใหญ่ไม่ทำงานสามีป่วยแล้วเอาเงินที่ไหนใช้แล้วก็การใช้จ่ายเป็นยังไงบ้างก็มีอย่างที่ยายตุ๋ยเล่าให้ฟังอะเนาะพี่น้องก็ขอบคุณมากๆนะคะพี่น้องค่ะที่มาให้กำลังใจยายตุ๋ยอะเนาะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายตุ๋ยด้วยนะคะแล้วก็ขอให้พี่น้องทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญปรารถนาสิ่งไหนขอให้ได้ดังใจหวังแล้วมาพบกันคลิปต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ